ປາ
พี่น้องมัน
ດ พี่น้อง
โอ้ ใหญ่ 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 มันแกวพี่น้อง
ເອົາເຄືອອອກແລ້ວກໍແປນ.
นี่พี่น้อง เฮางัดขึ้นแบบนี้ แต่เฮาบ่ให้ถืกมัน มันจะงาม
เนาะ มันสิได้มันนะ
นี่
เออ
ใหญ่ๆ เลย
<laughs>
ส่ำนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้ว
น้องไผ่ขุดมัน
อ๋อ ใหญ่เติบ
หัวพอดีงามเลยพี่น้อง
สอง โดยสวัสดีสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวเก่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบที่บ่อนแปลกๆ หน่อยจักหน่อยเนาะ บ่ได้มาดนแล้วมื้อนี้ มาเฮือนเอื้อยแหลมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ มาหาขวัดมันกับน้องราตรีสองคน น้องราตรีก็กำลังขวัด ขวัดอยู่ผู้เดียวงงๆ อยู่นี่ สบายดีเด้อน้องราตรีเด้อ
โดยสบายดี มาขุดมันพี่น้อง หากะได้หน่อยหนึ่ง
หลายเติบเลยได้นี่ได้
ขุดตอนแดดเลย
นี่
แดดบ่ลงจักเทื่อมื้อนี้
หัวบักใหญ่เนาะ
แม่น ใหญ่หน่อย คนกันลง
ขุดมันตากแดดมื้อนี้ อ้าว บ่หมวกนะ มีกุ๊บได้อ่ะบ่
กุ๊บได้อยู่
แล้วเดี๋ยวสิไปเอาให้เด้อ มาเอากุ๊บให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย แดดออกฮ้อนกระด้องมื้อนี้นะ แดดแต่เช้าเลย โห พ้อมันบ่ นี่สิได้
เอาอันนั้นขึ้นเลยได้เลย แต่ว่าหัวน้อยแต่มันงาม
ก็หัวใหญ่อยู่ได้
พอดีคักเลยพี่น้อง
เอ้า กุ๊บ
เออ มันยังมันแก้วเนาะ
มันแก้วบ่ ตัวนี้ขาดบ่ นี่คือบ่เอา
ตัวใด
นี่แหละ
เออ เอาไว้ในเห็ดขาด เอาเนาะ
เอาแล้วไปล้าง
มาขุดมา
ป๊าด แป๊บไปแป๊บเดียวมาหลายขึ้นกว่าเก่า
ได้สองอันเลยได้ไปนี่ อันนี้เขาจะขุดทางข้างมันเนาะ เพราะว่า
แถวข้างเจ้าสองแถวนะ ทันได้ขุดแล้วบ่า
ตัวใด
ทางข้างเจ้าไปนะ
ทางไหนเนี่ย
<laughs> ลัดกลางก่อน
ขุดเลย บ่มีก็มีเด้นี่
บ่มี
ขุดทางข้างเลย
ส่วนหลายเพิ่นขายตะกี้ก็ได้น้อยนะ ก็มีมัน
น้อยได้
เห็นเพิ่นขายแถวแคมเซแม่น เพิ่นปลูกแถวแคมเซ
พี่น้องเพิ่นว่ามาขุดเด้อ อยากได้ว่ะ
บอกหลายมื้อแล้ว
มีโอกาสได้มา
มื้อนี้ก็
เฮ็ดอีกเลย
มาก็ว่าแดดบดว่าสิขุด บ่บดจักเทื่อ
เห็นสองหัวน้อยเนาะพี่น้อง น้อยก็เอาเนาะ
พอดีกินแล้วส่ำนี้
นี่
ตา ตัวใหญ่เติบเด้อ
แบบนี้แหละเพิ่นขายกันเนาะ
มันยามฝนพี่น้องเอ้ยเกิดส่ำนี้ก็ดีแล้ว
แม่น เอาเมื่อหนึ่งกินน่ะแซ่บแซ่บ
มันปะตามธรรมชาติ เห็นเพิ่นปลูกบางบ่อนนะ เพิ่นใส่กระสอบไว้ได้
แม่นบ่ คักอันนี้
เต็มบ่คุมื้อนี้เนาะ
<laughs> ถูใหญ่โพดฮะวะ
แม่เฒ่าแล้วก็กินได้บ่
กินหั่นแหละ เพิ่นนึ่งแล้วก็กินกับข้าวได้
ดีแหละ เมือเลย เพิ่นบอกเอามาขุดหลายมื้อแล้ว หากบ่มีเวลา มีแต่ ปู้ ไปทางเฮือนแม่เฒ่าคำ
แม่น
หากะว่างเนาะ
บ่ได้ค่อยได้มา เพิ่นดึงเครือมันออกแล้วเพิ่นจะให้ขุดเนาะ
เพิ่นสิปลูกผักบ่
สิปลูกผักใส่อีกบ่
ปลูกกะเวลาเอา เครือออกกะนั่นได้
นี่เลย นี่ให้เบิ่งใกล้ๆ
เอาเครือออกแล้วก็แปน
นี่พี่น้องเฮางัดขึ้นแบบนี้แต่เฮาบ่ให้ถึกมันจะงามเนาะ
มันสิได้ มันสิได้มันนะ
นี่
เออ
ใหญ่ๆเลย
<laughs>
ซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้ว ปลูกแบบธรรมชาตินะ
ใหญ่แล้วสำนี้
คือว่าเห็นอยู่ได้กินนี่เด้นี่
เฮามีแต่มาขุดกินแห้งใหญ่ <laughs> ให้สะดวกสบายนะมีแต่มาขุดกินเฮา
นี่ พี่น้อง ป้าปลูกน้องไผ่มาขุดกิน <laughs> นี่ เห็นอีกเลยอยู่ใกล้กันเนาะ นี่มาเบิ่ง
เคยมาขุดแล้วได้เถื่อหนึ่ง
พอดีคักซ้ำนี่
หังเอาบ่มือนะมาขุด
มื้อเอาน้อยหนึ่งแต่ยังบ่ได้กินซ้ำ เพราะว่าบ่ได้ค่อยอยู่เฮือน ให้แม่เฒ่าเพิ่นหนึ่งหั้นนะ อุ้ย
ใส่เดือน
ตกใจขี้กระเดือแล้วยอด
<laughs> ใส่เดือน
เขาต้องขุดทางขางมันเพราะว่าอย่ามันถึกมันดิ มันถึกแล้วบ่งาม
ขุดเบิดแถวแล้วเข้าห่มได้คันฮ้อนก็ได้มันฮ้อนได้
หน่อยเนาะ
ทำอิฐว่าสิตั้งกล้องไว้แล้วสิขุดน้ำแต่ว่ามันฮ้อนเกินก็เลย
โทรศัพท์มันสิถึกแดด
ยืนบัง แดดให้โทรศัพท์แหน่
ไหน โอ้ตัวนี้มันอันไหนบอก ผักบ่เห็นเลยเนี่ย
เกือบเด้
คิดว่ามันเน่า
<laughs>
ผักแล้วพี่น้องดินอ่อนเนาะ เพิ่นปลูกนี่บ่ฮอดปีซ้ำเนาะ
บ่มีแต่3 เดือนมันนี่
แม่น
3 เดือนเพิ่นให้ก้นรถเพราะว่ายามนี้แฮ่งยามฝนเพราะว่ามันสิแมง
เพิ่นสิก้นออกแล้วเพิ่นก็ สิปลูกผักเนาะ
แม่น บ่แม่นมีหัวแมงแล้วบ่นี่
แม่นบ่
2-3 เดือนแล้วอยากแมง
อย่า
หัวมันใหญ่เนาะจนแหยะ
บักใหญ่นะเขาซับ
ป๊าด
พี่น้อง คักอีหลี
เต็มกำ
ใครแต่บ่ซับเครื่อง เขาเขี่ยเอาทางขางมันเด้
จักว่ามีหลายอยู่บ่จักแต่ว่าเฮาขุดบ่เบิดเนาะ
แม่น
เวลาเพิ่นขุดปลูกผักพุ่นแล้วยังสิเห็น
นี่
เอาแบบมาจกขุดปลูกผักนะ จักว่าเห็นบ่จัก
ได้
ได้อยู่ มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะ
ว้าวอีหลีนะ
อีหลีหั้นแหละ
ง่ายได้
อันนี้คือครูนะ
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีพี่น้อง
บ่ได้มาสบายดีดนละได้
มันเหรอขุดไหม
ให้น้องไฟมาขุดน้ำมันมันยังอีกสองสามคู่นี่แหละ
ສຸດແລ້ວບໍ່ນີ້?
ປັນກັນ.
ປ້າ ຂຸດເບິດນີ້ນະ ລົ້ນໄດ໋ ຂຸ
ເອີ ສຸດແລ້ວບໍ່ນີ້?
ທາງຫຼັງເຈົ້າໄດ້ສະ ບໍ່ທັນຂຸດຈັກຄູເລີຍ ສອງຄູນະ.
ຄູດຽວ.
ອັນນີ້
ຖ້າກໍໂຕກາງນີ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຊະ?
ອັນນີ້ຄູເພິ່ນເຂົາບໍ່ທົງ
ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ ໂຕກາງນີ້ບໍ່ແມ່ນຄູຊະ?
ບໍ່ ພີ່ຄູເປັນຮ່ອງມັນອັນນັ້ນ.
ໂອ້
ພີ່ທາງພີ່
ຮ່ອງໃຫຍ່ແທ້.
ເອື້ອຍລະລົກອອກ ມັນຫົກ ດຽວທີ່ຈະລຸກມັນຍາກ. ພີ່ ຂອງພວກໃຫຍ່ ສຽມມີອັນດຽວ ສຽມໜຶ່ງ
ຍຸນໝວກມາໃຫ້ແດ່ກວ່ານະ.
ອັນ ຊິແປງແລ້ວຊິໄວ້ປູກຜັກໄດ້ບາດນີ້ຍາມແລ້ງເລີຍ ປູກຜັກກິນໄດ້ຍາມແລ້ງ.
ຂອບໃຈ.
ສວນຄົວນ້ອຍຂ້າງຫຼັງເຮືອນ ຄັນບໍ່ປູກກໍໄດ້ຊື້ໝູ່.
ກໍຊິມາຫາກັນມາຂຸດນີ້ມັນແປດນີ້ ກໍໜໍ່ໄມ້ເພິ່ນກະຖາງໃຫ້ແຫຼະ ມັນຫົກແໜງມັນ.
ຖາງໄວ້ຊິໄວ້ກິນຍາມແລ້ງບັດນີ້ນະ.
ຄັນຊິແກງ
ມັນແກະ ມັນກິນໄດ້ແລ້ວສາມກົກຕອນນີ້ຫະ.
ມັນແປນແລ້ວ ບໍ່ຢ້ານ
ເຫັນເລີຍ
ບໍ່ຢ້ານງູ ບໍ່ຢ້ານຫຍັງ ພາມາຄ້ຳມາຂຸດ. ລືມຍ້າຍຄຸໃຫ້ເນາະ.
ຫົວມັນຫັກ ທາງນີ້ບໍ່ທັນປ້ຳຂຶ້ນວ່າຊິແປງ ໄປທາງຕັດຫຍ້າຂ້າງທາງເພິ່ນເລີຍກໍຍັງຫົກຄືເກົ່າ. ຊິໄດ້ເຮັດອີກເລີຍ ຕັດໃໝ່ອີກເລີຍ ຢືມຈັກໝູ່ມາຕັດເທື່ອໜຶ່ງເລີຍ.
ຫຍ້ານີ້ບໍ່?
ຫຍ້າຂ້າງຮົ້ວນີ້ລະ ມັນເກີດອີກເລີຍ. ແຕ່ລະປີເຄີຍມາປູກຢູ່ໃນນີ້ໄດ້ ຍາມແລ້ງມັນກໍປູກຜັກຂ້າງນີ້. ໃຫ້ນ້ອງໄຜ່ຂຸດຜູ້ດຽວຊິເບິ່ງແລະບໍ່ມີສຽມ
ເປັນຫຍັງ?
ສຽມມັນບໍ່ເຂົ້າ. ນີ້ແຫຼະມັນບໍ່ມີດ້າມມັນ.
ຈົກຂຸດໂລດແຫຼະ.
ຈົກຂຸດກໍໄດ້.
ຈົກຂຸດໄປເສຍດາຍເນາະ ຢ່າມັນສັບ.
ບໍ່ສັບ ຂຸດຂຶ້ນເບິດເລີຍ.
ນີ້ເຫັນອີກແລ້ວ.
ຫົວໃຫຍ່ບໍ່ນີ້ໄດ໋.
ໃຫ້ນ້ອງໄຜ່ຂຸດມັນ
ອໍ ໃຫຍ່ເຕີບ.
ຫົວພໍດີງາມເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ສອງຫົວນະມັນ ຫົວດຽວເນາະ.
ຫົວໜຶ່ງ.
ຕິ່ງມັນຕົວນ້ອຍໆນະ ຕົວນ້ອຍນະກໍເອົາໂລດນະນະ.
ເອົາໂລດແຫຼະ.
ແຊບໄດ໋.
ໜຶ້ງກິນນະວ່າ
ຕົວນ້ອຍແຮງແຊບ.
ວ່າເຮົາຂຸດເບິດນີ້.
ບໍ່ແມ່ນ ຄິດວ່າມັນ
ວ່າເຮົາຂຸດເບິດນີ້ ຍາມຝົນມັນກໍໂປ່ງຂຶ້ນມາອີກແລ້ວນີ້.
ບໍ່
ປີໜ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ປູກ ເຮົາກໍເອົາຍອດມັນໄປສຽບປູກເລີຍບັດນີ້ ມັນໂປ່ງຂຶ້ນເດ້. ຊິໄວ້ຂຸດເຫັນນານຜັກ.
ຈັກວ່າຕອນຂຸດເຫັນນານຜັກກໍເຫັນຫົວຢູ່ບໍ່ຈັກ.
ເຫັນນານຜັກກໍເຫັນແລ້ວແຫຼະ ເຈັບຫົວເຂົ່າແລ້ວ ທາງຫຍ້າແລ້ວກໍດຶງ
ມັນລົງເລິກເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຕີດິນບລັອກມື້ນີ້ນະ.
ໜ້ອຍກໍເອົາ ພັກຜ່ອນກ່ອນເນາະ ໂຮງງານດິນບລັອກ.
ກໍຄັນ ອັນນີ້ເດ້ ມາຫານຫຍ້ານີ້ ໃຫ້ມັນເປັນຕາຢູ່ຫັ້ນນະ.
ເພາະວ່າມັນລົງຕ່ຳໂພດເນາະ.
ມັນລົງຕ່ຳໂພດ ຫານ ເພາະມັນເປັນຮົ່ມ ເຮົາມານັ່ງສະບາຍ.
ເຫັນມັນແຕກເຫີດເລີຍ ຄືມີມັນນີ້ແຫຼະ.
ຢ່າວ່າແຕ່ວ່າບໍ່ຕີດິນບລັອກ ຈັ່ງມື້ແລງຄ່ຳມາພັດ
ນີ້ມັນ
ຜູ້ດຽວ.
ຊ່ຳນັ້ນກໍເອົາໂລດ ພໍດີເລີຍ.
ດີຄັກເນາະ.
ໄປໜຶ້ງອະ ບໍ່ໄດ້ຍ່າງແບບພໍດີກັດ.
ຫົວມັນໃຫຍ່ເຮົາກໍຜ່າຫັ້ນໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ ຜ່າກັນ
ໜຶ່ງ ສຸກໄວບໍ່?
ໜຶ້ງດົນໆ
ນັ້ນກໍໜຶ່ງເຫິງໆ.
ເອົາໄປປະໄວ້ມື້ໜຶ່ງກ່ອນບໍ່ ຈັ່ງໜຶ້ງ ຫຼືວ່ານັ້ນ.
ນີ້
ຕົ້ມຫວານ
ໃຫຍ່ນີ້
ເກືອບ
ມັນນະ ມັນຈະແຕກ ມັນໃຫຍ່
ເນາະ ຄົນໝານເນາະ ຊິເຕັມຄຸແລ້ວເດີນີ້.
ມາລອຍຂຸດມັນ.
ຕົ້ມຫວານກິນຢູ່ແທ້.
ແຊບໄດ໋ ມັນຊິນຸ້ມ.
ບໍ່ ອັນນີ້ນະ ຄັນເອົາໄວ້ຊິເຫິງແດ່ກໍຫວານຄືກັນ.
ຖ້າໜຶ້ງນະ ມັນກໍຊິລົດຊາດຕ່າງກັນ.
ເຫັນເພິ່ນມັກເອົາໄວ້ດົນໆນະ ເປັນທິດຈັ່ງມາໜຶ້ງ ຫຼືວ່າແບບຄ້າຍຄືມັນເຜົານະ ປະໄວ້ດົນພັດຫວານ.
ປັນຄຸນຈິລໍ
ຢ້ານເດ້.
ຕ້ອງ
ເດ້ ບໍ່ມັນຂາດນະ ບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ.
ບໍ່ນ້ອຍ
ນີ້ ມັນລີບ.
ອາບນ້ຳ.
ສອງຄູ່ນີ້ກໍເຕັມຄຸແລ້ວ.
ແດດພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ເນາະ.
ແດດ ແດດສອງສາມມື້ແລ້ວ.
ຄັນບໍ່ໂຈະພັດ ທາງນີ້ພັດຊິຫົກ ກໍເລີຍໂຈະຕີດິນບລັອກກ່ອນມື້ນີ້.
ຕີດິນບລັອກກໍເບິດມື້ເນາະ.
ຄັນໄດ້ຕີກໍເບິດມື້ແລ້ວ.
ດຽວນີ້ຫົວມັນໃຫຍ່ນີ້ປ້າ.
ເດ້ ມັນມັກຢູ່ທາງຂ້າງເນາະ.
ລົງຂ້າງ.
ງາມແຮງ.
ສາຍພັນໃໝ່ມາອີກເລີຍ ໄດ້ສອງຊະນິດພຸ້ນໄດ໋.
ມັນນະ
ຂໍນຳເຂົາເຈົ້າມາປູກໄວ້ສອງຄູ່ທັງນັ້ນ. ເຮົາໄດ້ກໍເຮົາເອົາຍອດມັນໄປສຽບ ບັດນີ້ບັດນີ້ປູກ. ເອົາໄວ້ປູກ.
ປ້າ ເອົາເມືອເທື່ອນັ້ນນະ ລືມເອົາໄປສົບໃສ່ບ່ອນມັນມີຂີ້ແກບຂີ້ເຖົ່ານະ ມັນນີ້ນະ ເຈົ້າວ່າຊິງາມ ບັດໄປປູກໃສ່ດິນລ້າໆ.
ປູກຊ່ວງນີ້ພໍດີເດືອນອັນນັ້ນໄດ໋ ເດືອນ 1 ເດືອນ 2 ຍາມໜາວຫັ້ນເດ້
ຈະໄດ້ປີ້ງເນາະ.
ຈະໄດ້ປີ້ງໄດ້ຈີ່ກິນເລີຍ.
ເບິ່ງ ຊິເອົາເຄືອນເມືອນຳຈັກສອງສາມອັນ
ໄປປະໄວ້ບໍ່?
ພໍໄປສຽບໃສ່ແບບກອງຂີ້ເຖົ່າ ກອງຂີ້ຖ່ານ
ແຖວຂ້າງເຕົາຖ່ານນີ້
ບ່ອນເຮົາຈູດໄມ້ນະ ແມ່ນ ມັນຈັ່ງງາມ.
ປູກຊ່ວງນີ້ນະບໍ່ໄດ້ຫົດນ້ຳ. ເພື່ອຮອດເດືອນອັນນັ້ນກິນນ້ຳໝອກໄປເລື້ອຍໆ.
ປູກແລ້ວປູກໄປປູກມາ.
ປູກ ເພິ່ນປູກສ່ວນຫຼາຍໃນແຄມເຊກໍປູກຊ່ວງນີ້ແຫຼະ.
ແມ່ນບໍ່?
ຊ່ວງນີ້ແຫຼະນ້ຳບົກ
ແບບວ່າຝົນບໍ່ໄດ້ຮ່ຳບໍ່ໄດ້ຫຍັງລະ ມັນບໍ່ແມງ ມັນບໍ່ຫຍັງ ມັນງາມເທິງດົກອີກ.
ແລ້ວກໍຫວານພ້ອມຍາມແລ້ງ ຍາມແລ້ງ.
ເຫັນເພິ່ນປູກຂາຍໄດ໋ ຢູ່ໃນແຄມເຊ.
ແຕ່ກີ້ນະສະອອນເຂົາປູກໃນແຄມເຊນະ ເຮົາພັດບໍ່ມີທ່າເຊຄືເຂົາ ເຂົາພັດມີທ່າແບບມີຂີ້ດິນຊາຍແລ້ວເຂົາປູກ.
ມັນເລີຍງາມເນາະ.
ງາມ ພໍໄດ້ກິນ.
ແຕ່ເກົ່ານະມີ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃກ້ເຮືອນ ມັນໄກ ທ່າເຊ ຄືດຽວນີ້ບໍ່ມີແລ້ວດຽວນີ້.
ຜູ້ເຂົາທ່າໃກ້ເຮືອນ ເຂົາປູກໄວ້ກະປູກໃກ້ເຮືອນ ພໍດີຄົນເອົາ.
ຄົນລອຍ
ມັນເອົາງ່າຍເດ້ ມືຂວັດເອົາໃນແຄມເຊນະ.
ເອີ ດິນມັນ
ດິນມັນອ່ອນ
ດິນບໍ່ອ່ອນບໍ່ໜຽວ
ດິນຊາຍຫຼວມໆ. ປ້າ ຄຸລຸ້ນບໍ່ໃຫຍ່ຕາມເນາະ. ອາ ຊິເອົາໄປໃຫ້. ປາດໂຕ ມີແຕ່ຫົວໃຫຍ່ ໜັກເລີຍໄດ໋.
ຫຼາຍເຕີບເລີຍເດ້.
ພູແລ້ວເດີ ບໍ່ມີແຮງ ຍັງສອງພູບໍ່ນັ້ນນະ.
สองคู่
ดึงออกให้มันแปลนแล้วก็ไข่นี่บัดนี้
อ๋อขี้เดือนใหญ่
โอ้อีกเดือนนึงก็ยัง
เสียบเบ็ดเด้เนาะ
สิหว่านผักไว้กินแนวละนานแนวละนาน ยังบ่ได้ซื้อ
อุดมสมบูรณ์มีขี้กระเดือน
อีกระเดือนลายที่ได้แทนนานผักทางนั้นก็ยังมี แนวเฮาบ่ได้ฉีดหืดฉีดยามันน่ะมันอยู่
มาเบิ่งคือสิมี ไปขุดไปขุดมาบ่เห็น
มันยามฝน
ตอนเคยเห็ดคู่น่ะคู่น้อยๆบัดนี้เพื่อนี่มันเบิดลงแล้ว
อืม
ลูกดอกไข่เจียวก็เริ่มเบิดยามเลยบ่เป็นดอกเลย
เดี๋ยวเห็นเลย เออ
พอเดือน10นี่ก็เบิดบัด
เกือบขาดเนาะป้ายาว
มันเนี่ยเบิดยามเลยเนาะ นี่
ยาวอันลาด
หัวซ้ำนั้นน่ะบ่แตกกันหัวใหญ่บ่แตก
แกเถิมเนาะ
มันปุ้งออก
เดี๋ยวมึงได้ก้มมาหุงค่ะ
น้อยๆก็มี
โคตรเอิ้นคนมาเอาน้ำ
บักหุ่งบ่
ขายไปบ่ฮู้ว่าขายทางนั้นเขาว่ายามนี้มาหุงหลายยาม
ป้าดตัวบักหุ่งเนาะ
อันยามแล้งเนี่ยได้ขายแหละ
ตัวสุกและก็มีตัวเหลืองๆแหละ
ยามแล้งเนี่ยได้ขายยามฝนมีไผก็มีหลายโพด
ผู้ใดมาถังหันตกแล้วหน่วยหนึ่ง
คอยนี่ได้ทาง
หุงสุกบ่
ดิบมันหลายโพด
บ่ค่อยตัดอันใบมันถือมันหล่นลงมา
หมดแล้วถาไปคุดทางนั้นเนาะบัดนี้
หมดแล้วบ่ ขุดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งกองมะเขือมัน มักใหญ่ เออ ทางนี้
แล้วแหละพี่น้อง
นี่แล้วเลยพี่น้องเอ้ย
ปาดตัวหัวใหญ่เนาะ
มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะ ที่ตัว มัน ตัวใดตัวนี้เนาะเออของเฮา
เออสามหัว
ของเฮา
น้องไผ่เอาหัวใหญ่ๆน้องไผ่เอาหัว
ของเฮาอันนี้ก็
ปาดตัวนั้นบ่ปั่นกันนะ
ปันกันได้พี่น้องบัดนี้ป้าสิปันให้เอาให้น้องไผ่หัวใหญ่นี่นะ
โห ปานดีๆโอ้
เอา กะมันมีหัวใหญ่กะเอาข่อยน่ะบ่กินหลายเทื่อคือกันเอาหัวใหญ่
เด้ มาแล้วมาแล้ว
น้องชายข่อยก็กินคือกันหั้นแหล้วไปกะ
โบ เอาหัวน้อยนี่นะหัว
เอาเท่ากันหั้นแหล้ว
<laughs>
นี่ฮะก็ปั่นกันแนวนี้อ่ะปั่นมันกันน้องไผ่
อยากได้หัว โอ้จนขุดแล้วเนาะมาก็ได้
ก็ปั่นแนวนี้ ปั่นแนวนี้แหละนี่ก็ตัวนี้แนวนี้
เห็นบ่ อะไรวะ อยากได้อันแบบโตพอดีพอดีนะ
เอายาวๆก็เอาทำไม นี่น้อยนี่นะนี่นะ
เอาไปเห็ดหวานเนาะ
เอาฮุบมาโลดบัดนี้นะพอแหละหัวใหญ่นะ ฮุบเอาฮุบเอา เอาเบิดนี่เนาะ
เอาเลยเนาะ เอาไปหนึ่งกระแซบเนาะพี่น้องเอาไปหนึ่งหรือว่าเห็ดหวานกระแซบ
เอา มือเห็ดหวาน
หวานมัน ใครอยากกิน ເພິ່ນໃສ່ອັນນີ້ເນາະ.
ຂ້ອຍນະໜຶ້ງເທື່ອໃດເທື່ອກິນບໍ່ ໜຶ້ງເທື່ອດຽວ ກິນມາໄກຫຼາຍມື້ ແນວກິນກັບ
ແນວເທື່ອ ໂລ ເພິ່ນເອົາໜ້ອຍດຽວ ບັດນີ້ເທື່ອສຸດທ້າຍເນາະ ເບິດບໍ່? ເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ເອົາໄປ ສາມເທື່ອຂຸດ ເອົາໄປປະໄວ້ເນາະ ໃຫ້ດົນໆກ່ອນ.
ເລາະຫາຂຸດແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ສອງສາມມື້ຊະກ່ອນຈັ່ງໜຶ້ງມັນ.
ກັນຕົ້ມຫວານກັນຕົ້ມເລີຍກໍໄດ້.
ໃຫຍ່ ຍັງບໍ່ເຄີຍເລີຍ ຄືຊິແຊບຢູ່. ເຫັນເພິ່ນເຮັດຢູ່ເດ້ ໃນຢູທູບ ໄປຄົ້ນເບິ່ງ.
ເຮັດຢູ່ໃນຢູທູບ.
ແມ່ນ ວ່າມັນແກ້ວນີ້ແຫຼະ.
ຕົວນີ້ເພິ່ນສັບ ຈຸ່ມນ້ຳແລ້ວມືລູບໆ ມັນກໍອອກຄາວດຽວໜຶ່ງດອກ ມັນບໍ່ໄດ້ຕິດໄດ້ນີ້ນະ.
ເສຍດາຍມັນ ກໍເລີຍເອົາຕົວນ້ອຍກະ
ຕົວນ້ອຍກໍເອົາ
ມັນແຊບ.
ຕົວນ້ອຍນະເປັນ
ຕົວນ້ອຍລະແຮງຄັກໜຶ່ງນະ.
ແຮງໆ ລຸກໄວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕົວນ້ອຍໜຶ່ງກິນເບິດຫົວເລີຍ.
ມາຂຸດມັນເນາະ ມື້ນີ້ວ່າງໆ ພີ່ນ້ອງ ມາແຕ່ອັນແປງໂທລະສັບ ແລ້ວກະເລີຍມາແວ່ເລີຍ.
ໃຫ້ມາຂຸດນັ້ນເທື່ອເທື່ອ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ມາ.
ບໍ່ໄດ້ຂຸດຈັກເທື່ອ ມື້ນີ້ມີໂອກາດກໍເລີຍແວ່ມາ. ເພິ່ນເອົາໜ້ອຍດຽວ.
ພໍດີມື້ນີ້ກໍອັນທາງສວນນີ້ບໍ່ໄດ້ຕີດິນບລັອກເລີຍ. ບັດນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຕີມື້ນີ້ ມື້ອື່ນກໍລຸກແຕ່ເດິກແລ້ວ ຕີແລ້ວແຕ່ເຊົ້າ.
ຕອນເຊົ້າແລ້ວເນາະ.
ເອົາເວລາຄືນມາໄດ້ບັດນີ້ ຕີແຕ່ເຊົ້າ.
ບລັອກເພິ່ນກໍຜູ້ມີນ້ອງກອງຢູ່
ຫຼາຍເຕີບເລີຍ.
ຫຼາຍເຕີບ.
ອັນນີ້ກໍຈັກໜ້ອຍກໍຂົນອອກ ເຄືອມັນ ເອົາມືປູກນະແມ່ ຄັນຢາກປູກ.
ປະໄວ້ທາງໜ້າເຮືອນໄດ້ບໍ່?
ແຖວອັນເຕົາຖ່ານ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍປູກ.
ປູກໃສ່ແຖວບ່ອນເຂົາຈະຈູດຂີ້ເຫຍື້ອນະ.
ແຕ່ວ່າ
ມັນຊິງາມ.
ງາມ.
ງົວ
ຈຳໄວ້ຫ່າງໆ.
ງົວບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່?
ກິນຫັ້ນແຫຼະ ງົວກັບແບ້. ແບ້ແຮງມັກ
ແບ້ ກິນ ງົວຫຼາຍແທ້ໃດ.
ແບ້ກິນ ງົວກໍກິນ.
ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍພໍແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຂຸດມັນມື້ນີ້ກະໄດ້ຫຼາຍເຕີບ ເພິ່ນໃຫ້ຫຼາຍແຮງ ເອົາໜ້ອຍດຽວ.
ເອົາມາກິນເລີຍ.
ເອົາເມືອເຮັດຫວານ ຫຼືວ່າໜຶ້ງກິນກະແຊບ.
ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າ
ໜຶ້ງກິນກັບ
ຮອດບໍ່ 2 ໂລກວ່າເນາະ.
ເພິ່ນຂາຍແຕ່ເກົ່າກໍແພງໃດ ເຫັນເພິ່ນຂາຍຢູ່ຕະຫຼາດ.
ອັນນີ້ເຮົາປູກພໍໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຂາຍ ເພາະວ່າມັນບໍ່ຫຼາຍປານໃດ.
ຊິຂໍລາໄປກ່ອນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຖ້າພົບພໍ້ຄລິບໜ້າເນາະ. ໂດຍຄລິບນີ້ລາໄປກ່ອນເດີ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີ.